สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ทิพย์พาเข้าครัวแล้วนะคะพี่ทิพย์จะพามาผัดนี่ค่ะพี่ผัดบวบนะคะ ใส่ปลาเค็มนะคะพี่ทิพย์ก็จะใส่ปลาเค็ม ใส่ปลาเค็มนี่ครึ่งครึ่งชิ้นนะคะเพราะใส่ไม่เยอะเพราะว่า เอ่อ ใส่เยอะมันจะเค็มไปเนาะเพื่อนๆต้องระวัง ก็ผัดใส่น้ำมันหอยค่ะไม่ใส่ไข่นะคะไม่มีไข่ใส่ นี่ค่ะพี่ทิพย์ใส่ไปเลยนะคะ ปลาเค็มที่ทิพย์ใส่ไปแล้วนะคะขยี้ ใส่ไปเรียบร้อย เลยค่ะ ใส่น้ำ เดี๋ยวแป๊บ การผัดบวบใส่ปลาเค็มต้องระวังนะคะเพื่อนๆอันนี้น้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กับเออ ซีอิ๊วนะคะที่ที่ใส่ไปหน่อยก่อน ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ การผัดเอ่อบวบใส่ปลาเค็มนี่เพื่อนๆต้องระวังเรื่องความเค็มเนาะ ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะว่าดูก่อนว่าจะใส่ไหม ทีที่จะให้บวบมันสุกนิดนึงนะคะเขาก็ ก็ไม่รู้ภาพจะออกมาชัดไหมเนาะพอถ่ายในบ้านพอไปถ่ายข้างนอกไม่ได้ เสียงมันรบกวนนะคะ มี มีเสียงอะไรนะเพลง ชาวบ้านเขาเปิดเพลงดังมากพี่ทิพย์ก็เลยเข้ามาในบ้านนะคะ ใช้กระทะไฟฟ้าอีก ก็โอเคนะคะ ที่ก็ที่ทิพย์ก็จะใส่หมดนี่นะคะ น้ำ น้ำหอยที่ตักไว้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะกับ ซีอิ๊วขาวนะคะ จะผัดให้มันสุกแล้วก็พอแล้วนะคะ ปลาเค็มเพื่อนๆต้องระวังเรื่องความเค็มของปลาเนาะของพี่ทิพย์นี่ ปลามันไม่เค็มมากเท่าไหร่นะคะกำลังดี ก็เลยใส่เครื่องปรุงได้นะคะ จะเป็นปลาเค็มสุกก็ได้ปลาเค็มสดก็ได้นะคะเพื่อนๆกระทะมันแรงจนน้ำมันไหม้ก็พ่นที่แล้ว กินกับข้าวสวยสวยร้อนๆอร่อยนะคะเพื่อนๆผัดแบบนี้ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะพี่ทิพย์ก็ จะพอแล้วเนาะ เพราะว่า กินกับข้าวสวย ก็มีพริกไทยมี ใส่พริกไทยนะคะใส่พริกไทยดำ ใส่ไปกับไอ้เครื่อง ไอ้นี่แล้วพี่ทิพย์เตรียมไว้แล้วก็มีไม่มีอะไรมากมายก็กระเทียมนะคะพริกไทยดำแล้วก็ อ่า เสร็จแล้วก็มากินกันเลยนะคะเพื่อนๆข้าวนี่เป็นสีอย่างนี้เพราะว่าพี่ทิพย์เอาลงไปผัดใน กระทะนะคะอุ่นมันนะคะ <laughs> มันเลยเป็นสีแบบนี้ ผัดบวบใส่ปลาเค็ม อืม อร่อยค่ะไม่เค็มกำลังดี ที่สำคัญปลาเค็ม ที่เขาทอดขายนะคะทอดแล้วเนี่ย ต้องไม่เค็มมากนะคะ ปลาปลาเค็มครึ่งชิ้นน่ะ มาผัดแล้วข้าวเนอะข้าวนี้อุ่นนะคะข้าวแช่ตู้เย็น ไม่ใช่ตู้เย็นแช่น้ำแข็ง บวบนี่หั่นตามชอบนะคะเพื่อนๆอยากหั่นแฉลบก็ได้ หั่นฝอยก็ได้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ พี่ชอบอย่างนี้ก็หั่นอย่างนี้นะคะ ใครจะใส่น้ำตาลก็ได้นะคะแต่พี่ทิพย์ไม่ใส่นะคะน้ำตาลตรงนี้ ใส่น้ำตาลตัดไปหน่อยก็ดีเหมือนกัน แต่พี่ทิพย์ไม่ไม่ชอบกิน กับข้าวที่มีน้ำตาลต้องจะออกหวานหน่อยๆก็อย่าใส่เยอะ ใส่พอประมาณ มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวมกันเนาะ อันนี้ในเที่ยงแล้วบ่ายกว่า บ่ายสองบ่ายสาม ฝากด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ที่ทิพย์ด้วยนะคะ เอาไว้ได้อุปกรณ์ตู้เย็นตู้แช่มาให้ครบเรียบร้อยก่อนก็อาจจะมี คลิปดีๆมาฝากแล้วก็ แชร์ ส่วนผสมให้นะคะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ กินหมดนะคะเพื่อนๆ หิว <laughs> ข้อควรระวังอีกอย่างก็คือ อยากให้เพื่อนระวังก็คือ บวบนะเวลาเพื่อนๆผ่านะ ให้ชิมบวบก่อนนะคะว่ามันขมไหมถ้าไม่งั้นเอามาผัดแล้ว รสชาติมันขมจะกินไม่ได้ พี่ก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไม มันขมได้เนาะ บางทีขมจนกินไม่ได้ อันนี้ไม่ขมมาแต่มันเหี่ยว <laughs> บวบเหี่ยว เพราะเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็ไม่ได้แช่ตู้เย็นต่อ มันก็เลยเหี่ยว ความร้อนนะ ร้อนมากๆ อยู่ในบ้านนี่สี่สิบองศานี่ออกนอกบ้านจะขนาดไหน กินหมดนะคะ ไม่ ไม่เหลือไว้นะคะ <laughs> เทจานเลย ของชอบ ผัดแบบนี้กินกับข้าวต้มก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่ากินข้าวสวยได้อย่างเดียว หมดแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ